สวัสดีครับผม รถตู้คอนเทนเนอร์ใครนะครับมา สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ มากินข้าว
ครับเพิ่งมาถึงป่ะ
ข้าวเช้า ครับ
นี่นะครับพ่อชินะครับ ลำกี่โมงพี่
ต้องถามพ่อผู้ใหญ่ก่อน
อืม
ผู้ใหญ่นี่
นี่ครับคนก็
น่าจะกินข้าวแล้วก็น่าจะรำก่อน
เริ่มทยอยมาเนาะกินข้าวก่อนพี่ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน นี่ครับอาชิ อาชิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก
ดีครับสวัสดีแล้วครับครับผม อาชีน้อยนะครับ
ขอยัด โอเค
โอ้วันนี้เหมือนเสื้อทีมเลยนะ ผมดูแล้วเนี่ย
เจอทีม ทีมลำของ
อืม โอ้ในก็มีนะครับเสื้อทีมนะครับใน เพิ่งสังเกตนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นของในนะครับวิ่งไปทางนู้นนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับสองล็อกนะครับผม เดี๋ยวสอบถามในก่อนนะครับว่าใช่หรือเปล่า ในในไม่ถามในใน
จะไปไหนจะเยี่ยม
ไม่ถามจากบาทเนี้ย ตู้ในบ่สั่งมาบ่ อ๋อ
จะขึ้นได้ยัง
ไม่นึก นึกว่าของในวิ่งไปทางนู้นไหม ก็เลยมาถามดูนะ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจังกึมขยันเราก็ได้แล้ว ขยันถ่ายคลิป
อย่าไปเดินตามแม่นะ
<laughs> โหแอดมินก็มาแล้วนะครับผม
กินข้าวกินแล้ว
เมื่อกี้ก็มีรถวิ่งผ่านนะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์สองตู้นะครับสอบถามในแล้วไม่ใช่ของในนะครับ น่าจะเป็น ของชาวบ้านเนาะแถวนี้เนาะที่เขาสั่งนะครับไปลงที่โคกหนองนาหรือว่า ลงที่บ้านลงที่ทุ่งนานะครับบ้านสวนอะไรประมาณนี้เนาะ สวยมากนะครับเมื่อกี้เป็นสองล็อกสองห้องนะครับสีครีมนะครับสีครีม
ต้องกินข้าวแหละ
นี่นะครับ แอดแอนมาถึงแล้วนะครับถึงตอนไหนแอน
ถึงตะกี้ค่ะ
อ๋อ
ก่อนอาชีพนิดนึง
ทำไม ทำไมน้องไม่รอแอนอะ
มา
ไม่รอด้วย
ทำไมไม่รอ
โอ้ยสัมผัสให้ไหม ย่าสวัสดีครับ พี่ปานสวัสดีครับ นี่ครับทีมลำมาแล้วนะครับผม โอ้เสื้อสวยมากนะครับเสื้อทีมเป็นเสื้อสีขาวนะครับ
กูแบบปตทวานอน
ครับอัปเดตล่าสุดเนาะนี่ให้ดูองค์ปู่นะครับ
เจ้าได้สติ ปิ้งไก่ทำไมไม่มีเสียง
สัญญาณดีสัญญาณดีอยู่นี่สัญญาณดี พอได้อยู่
แต่นี่พอได้ไหมครับ
เนี่ย
ของมันตะข้อบ่
งาน
ตายเลย ชั่วโมง
ใส่ทู่บ่
ครับ
มีจะขีดทู่
มีสามขีดแต่ว่าเป็นตัวเห็ดบวก
อืม
มัน ลงบวกไปได้
เอามาสอบถามนะสอบถามนะเนี่ย
เดี๋ยวกุญแจรถ
โอ้ในเขาออฟฟิศแล้วนะครับตอนนี้มีออฟฟิศส่วนตัวนะครับ
เห็นน่ะ รักตีนมันก็คือตกติดตบติดตีน
นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับที่จำปาดงนะครับ ทีมลำนะครับทีมลำก็มาถึงแล้วนะครับผม ทีมลำเราก็มาถึง หน้างานแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวสักหน่อยนะครับอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ กินข้าวเสร็จก็น่าจะ ลำกันนะครับลำ
กินแล้ว
ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับทางใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นร้อนหลายๆเรื่องนะครับก็ขอให้จบลงด้วยดีนะครับสำหรับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เรารอในอยู่นะครับผม ในก็ขยับหน้าขยับหลังอยู่นะครับ ยึกยึกยักยักอยู่ ตอนนี้ก็ขยับเปลี่ยนมุมไปประมาณสามรอบแล้วนะครับ รถขาวคันนี้ อ๋อขากล้องขากล้อง เนี่ยก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ นางรำก็มาครบเนาะครบกันแล้วนะครับหลายคันเลยนะครับเนี่ยเต็มนะครับเต็มที่จอดรถเต็มแล้วนะครับเต็มลานแล้ว
ชายหรือไม่ได้กินดี
อากาศก็ครึ้มๆนะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะครับ นู่นครับลุงพลก็อยู่นู่นเนาะ ก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เนาะ ใต้คลิปนะครับ อัปเดตล่าสุดที่จำปาดงนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ช่วงสายแล้วนะครับ สาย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 ของวันเสาร์แล้ว โอเคนะครับ อัปเดตล่าสุดประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นรถ ตู้คอนเทนเนอร์ของใครนะครับ ที่มาส่ง มาวิ่งผ่าน ที่นาลุงพลนะครับ สองล็อกนะครับ อาจจะมาส่งนี่หรือเปล่า เขาวิ่งเลยไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็รอดูนะครับ อัปเดตล่าสุดสอบถามใน ในก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นของใครเนาะ สวัสดีครับ